ชมความสวยงามของยอดงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้นครับ ชิ้นนี้ชื่อว่าต้นนางกวักครับ เป็นนางกวักที่มีความโบราณครับ เป็นนางกวักที่ถือว่ามีความเป็นมงคลมากๆครับฐานรากสวยครับดูครับ นางกวักต้นนี้ดุจดังพญาเต่าเรือนครับเป็นพญาเต่าครับ แต่พญาเต่าตัวนี้คอยาวมากๆครับดูฐานรากสวยครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังลำต้นครับ แล้วก็มีใบด้านบนที่เป็นทรงพุ่มแบบนี้ครับไฮไลท์ของนางกวักต้นนี้ อยู่ที่ความสวยงามของฐานรากนะครับ ฐานรากมีความมั่นคง มีความสวยงามครับ มีความดุดันครับ มีความเป็นมงคลหลาย ๆ อย่างครับ ทางโชว์รูม MaieakChonburi เลยรับมาดูแลต่อครับ ฐานรากนั้นมั่นคงมากครับ และมีความเป็นมงคลอย่างที่บอกครับ ดุจดังพญาเต่าครับ ดังตัว ไดโนเสาร์เลยครับดูครับเป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวนะครับตัวนี้ครับดูแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมนต์ขลังเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ครับที่ได้รับมอบจากไม้ขุนล้อมครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ของดีจังหวัดสุรินทร์ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะครับสัมผัสต้นเป็นต้นจริง ๆ ของท่านได้ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวย คิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ